ครับขออีกชุดใหญ่ๆไปมาเกี่ยวไว้โอ้ยบัดขวากับลวกครับมุมเลยครับโอ้โหเมาครับ
โอ้
นับเลยครับ
นับเลยครับนับเลยครับเดี๋ยวฟังกรรมการก่อนขายังสั่นโอ้รีบเดินไปไหนครับแม่ยังมีเวลาแกรีบเดินไปไหนครับสิงห์สยามจับยก
เรียบร้อยครับ
โค้ยค่อยๆลูดครับสี่ สาม สอง หนึ่งครับ โอ้เต็มกระโดงคางเลยครับ เปี้ยงเข้าไปครับหมัดขว้างควายครับหมัดโคราชครับแบบนี้ครับ โอ้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ overhead ประมาณนั้นแหละครับนับนะครับแล้วรีบลุกแล้วครับปัง สี่ สาม สอง หนึ่งซ้ำอีกทีครับ โอ้โหแล้วรีบลุกนะครับ รีบลุก
มีโตครับมีโตแข้งซ้ายโอ้โหเข่า นี่ครับศอกนี่ก็ชวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาครับศอกของเคน
โอ้ดันหน้าแล้วเอาซ้ายงัดสะบัดขวาเตะโอ้ยหล่นเลยครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห ร่วงสิครับแบบนี้
กระโดงคางพอดีครับโอ้โห แพ้สนามอ้าวยังขึ้นมาครับ ยังเด้งดึงขึ้นมา แค่มึนๆงงๆก็เข้าลอยแล้วแม่ไม่โดนครับวิ่งเข้าไปรัวรัวแม่
อ่ะต้องลุกขึ้นมาครับ
ยังให้โอกาสครับกรรมการยังให้โอกาสนะครับ
อ้าวยุติเลยครับโอ้โห
แม่พอดีกว่าดีครับอันตรายครับอันตรายครับ
แตก
เฮอริเคนสอเดชะพันธ์เดิมครับโอ้ยนี่ครับโดนเต็มกระโดงคางเลยนะครับ แม่ ใช้ศอกสุดยอดครับดูครับ ซ้ายไปก่อนครับแล้วสับด้วยขวาครับนี่ครับแล้วก็ค้ำนะครับเปรี้ยงเข้าไปครับวัดระยะนะครับลูกนี้
มาหรือเปล่าแล้วครับแบบนี้ครับเอาหมัดหนึ่งสองมาเตะเจาะล่างขึ้นไปโอ้เจอซ้ายครับขึ้นก้านคอเลยนะครับเจมาร์คคูเปอร์นี่ครับพยายามเตะขวาแต่ตัวเองก็โดนหมัดเหมือนกันนะครับเพชรนาริน ถีบเข้าไป จับแล้วเสียบไม่เสียบครับแทงซ้ายอ้าว
เอาเอายังไงครับ
แหมทำไมล่วงไปแล้ว
โอ้เจอเข่าครับร่วงเลยครับ โอ้ยังไงครับคุณเอกครับ
ครับเห็นบ่อแล้วครับเห็นบ่อแล้วครับเพชรนารินครับนี่ครับต่อยท้องอีกทีหนึ่งสับเข้าไป พยายามเสียบคืนมาเหมือนกันนะครับกัดฟันสู้สับอีกทีครับเพชรนารินเจมาคูเปอร์จะสอกกลับครับโอ้ยอาจารย์จุกเสียดแน่นเฟ้อเหลือเกินครับเดี๋ยวค่อยไปเลยข้างล่างก็แล้วกันครับ
ออกกระทุ้งครับ ปักเข้าไปครับโอ้โหเข่าซ้ายครับ ลูกนี้นี่เป็นนับแรกนะครับ